การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไม้แน่นอน มี Sunroof มาให้ด้วยนะครับ รถ สองพันห้า สเปคแบบนี้นิสสันจัดให้เต็มๆแน่นอน สวัสดีครับกับพวกผมอีกแล้วนะครับ กับมอส BT Perfect Car นะครับผมและวันนี้นะครับ คันนี้เลย Nissan Teana นะครับ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดห้า XV นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เบนซิน คันนี้นะครับเป็นรถระดับผู้บริหารราคาโคตรถูกเลย รายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันในคลิปให้จบนะครับ แต่ถ้าก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมเอาล่ะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย คันนี้นะครับจะเป็นรุ่นปี สิบห้า นะครับ สองพันสิบห้า เป็นเป็น model change นะครับผมดีไซน์จะเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลย ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับและไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็น Full แอล อี ดี เลย ดีไซน์ตัวรถ Nissan Teana บอกเลยว่าออกแบบมาได้สวยมากๆนะนะมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ คันนี้บอกเลยว่าทำงานดีขับขี่สนุกนะครับ เป็นรถระดับผู้บริหารที่ราคาตอนนี้จับต้องได้ถูกมากๆ ราคาพอๆกับ Eco Car เลยนะครับ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ เดินทางไกล หรือจะใช้เป็น Daily Use นะครับ ยังไงบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ Med Arc Mark คิว ซี เดิมทุกอย่างเลยนะครับ เครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์นะครับ สีดำเดิมโรงงานนะอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างกัน เริ่มจากล้อนะครับ คันนี้มาพร้อมกับยาง Hankook นะครับผม ตัวล้อเนี่ยสเปคล้อจะได้มาที่ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ล้อขอบ สิบเจ็ด สเปคเดิมโรงงานนะครับผม มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดที่กระจกมองข้างเลย และมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะครับ ประตูนะครับตัวรถสีดำที่เปิดประตูจะเป็นสีโครเมียมนะครับทำให้รถมีความดูสปอร์ตและก็ดูหรูหรา luxury มากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับระบบ keyless นะครับภายในคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์สุดๆนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นสเปคเดิมหนังเดิมเบาะเดิมทุกอย่างเดิมๆโรงงานนะครับดูได้เลยครับผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงสักครู่นะครับผมนี่ดูลายไม้นะครับฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับออปชั่นคันนี้ได้มาเต็มๆนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแยกอิสระซ้ายขวาด้วยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมมี Sunroof มาให้ด้วยนะครับรถ สองพันห้าร้อย สเปคแบบนี้นิสสันจัดให้เต็มๆแน่นอนเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับและยังมีในส่วนของ Memory Seat ทั้งหมด สอง ตำแหน่งสำหรับผู้ขับขี่นะครับผมจะสามารถบันทึกตำแหน่งที่นั่งได้ทั้งหมด สอง ตำแหน่งเลย และยังมีระบบความปลอดภัยมาให้ นั่นก็คือระบบ Blind Spot นั่นเองจะมีเตือนนะครับรถที่อยู่ในมุมอับสายตาเวลาเราจะเลี้ยวหรืออะไรนะครับจะมีไฟกระพริบบอกก็คือระบบ Blind Spot ตรงนี้นั่นเองเครื่องเสียงนี่ดู tweeter ข้างหน้าเป็นของ Bose นะครับนิสสันไม่เคยกักในเรื่องของออปชันเลยนะครับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้น สภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้บอกเลยไม่ควรพลาด และไฮไลท์ของเขาอยู่ที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนั่นเอง เป็นรถที่นั่งสบายนะครับ นุ่มขับขี่ดี handling ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกัน ตามมันมาได้เลย มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับผม นอกจากด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรถที่ ขับขี่สนุกนะครับ แล้วยังมีในส่วนของพื้นที่ด้านหลังที่ยังนั่งสบายด้วยนะครับ เริ่มจาก detail เล็กๆน้อยๆก่อน พรมนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้เป็นผ้าคือ คือมันได้อารมณ์ของความ luxury นั่นเองนะครับผมและดูตัวเบาะนี่ผมลูบให้ดูนะครับ กดให้ดูเลย เบาะหนังยังตึงๆอยู่เลยนี่คือหนังเดิมนะ ย้ำนี่คือหนังเดิมนะครับผมดูสาย belt ไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผมใครได้ไปเนี่ยบอกเลยไม่ควรพลาดดูที่เท้าแขนต่างๆ detail เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ ไม่ควรพลาดคันนี้เลย แอร์หลังก็มีมาให้นะครับ และยังมีม่านข้างหลังอีกนะในออปชันของเขา เป็นรถ สองพันห้าร้อย ระดับผู้บริหารราคาถูกจะได้ออปชันและระบบความปลอดภัยเต็มเลยถุงลมนิรภัยรอบคัน และมี side airbag ให้ด้วยนะครับ และในส่วนของพื้นที่บรรทุกสัมภาระก็สามารถที่จะเก็บของได้เยอะมากๆ เป็นอีกหนึ่งรุ่นใน segment เลย ที่ได้ฟังก์ชันการใช้งานตอบโจทย์หลากหลาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเก็บของได้เยอะจริงหรือเปล่า เชิญเลยครับ และในส่วนของด้านหลังของ Nissan Teana นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนเนาะ ดีไซน์นะครับผมของตัวรถเนี่ยจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวรถสีดำไฟท้ายเนี่ยจะเป็นสีแดงตัดขอบด้วยโครเมียมเล็กน้อยนะครับทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น จะบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Teana นะครับผม นี่ สองจุดห้า XV การันตีเรื่องออปชันคุณภาพและการขับขี่นะครับท็อปสุดในรุ่นนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีของเขาเลยนะครับ Pure Drive นะครับ Xtronic ซี วี ที นั่นเองมาพร้อมกับระบบเกียร์ ซี วี ที นั่นเองนะ ภายในห้องบรรทุกสัมภาระบอกเลยว่าใหญ่มากๆนะครับ ย้ำเลยว่าใหญ่มากๆ สามารถบรรทุกของได้เยอะนะครับ มาดูในส่วนของด้านล่างบ้าง ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับ เดิมๆเลยอุปกรณ์ต่างๆ มีครบเลยนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งาน การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไม้แน่นอนซื้อรถกับมอส บี ที ถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาโดยตรงได้เลยหาผมนะครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า หรือถ้าท่านสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อทุกช่องทางของเราได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube Line Official ต่างๆ at bt perfect car นะครับผม กับรถรุ่นนี้เลยครับ Nissan Teana ปี สองพันสิบห้า รุ่น สองจุดห้า XV ตัวท็อปสุดนะครับผม คันนี้มาพร้อม Sunroof เนาะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ท่านได้รถที่สวยสภาพดีๆ แบบนี้ไปใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อรถกับ บี ที วันนี้เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สวัสดีครับ